إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ จงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะแท้จริงแล้วการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งให้แก่เราและท่านทั้งหลาย ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ เรายังคงต้องเน้นย้ำกันตักเตือนกันในเรื่องราวของศาสนา เน้นย้ำกันตักเตือนกันในเรื่องราวของความตักวาความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆดังนั้นแล้วเราขอตักเตือนตัวเราเองและท่านทั้งหลายให้มีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริง ตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่เรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์ เราและท่านทั้งหลายนั้นควรที่จะต้องทำตัวของเราให้เป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่อพระองค์ ให้เรานั้นได้ทำตัวของเราให้เป็นบ่าวที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงรักและทรงพอพระทัย ทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺนั้นได้ทรงสั่งใช้และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺนั้นได้ทรงห้าม เพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ สังคมบ้านเราทุกวันนี้นะครับ ต่างก็มีอะไร หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายเลยทีเดียว ที่จะคอยเข้ามาทำลายอีหม่านของเรา ทำลายความตักวาความยำเกรงของเรา ทำลายหัวใจของผู้ศรัทธาให้หลงไหล ลุ่มหลงอยู่กับการยั่วยุต่างๆบนโลกดุนยาแห่งนี้ ชักจูงไปในหนทางที่ผิด ไปในหนทางที่เป็นมะซียะห์หรือว่าการฝ่าฝืนต่างๆและแน่นอนครับว่ามนุษย์เรานั้นย่อมอ่อนแอเสมอ จิตใจอาจจะมีการอ่อนไหวหรือว่าคล้อยตามไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆเหล่านั้น และยิ่งยุคนี้สมัยนี้มีสิ่งที่จะคอยจ้องจะทำลายอิสลาม โดยมุ่งเน้นมาที่การล่อลวงเยาวชนมุสลิมให้หันห่างจากแนวทางของศาสนา จนทำให้พวกเขาเหล่านั้นหลงทางออกห่างจากศาสนาไปไกลเสียเหลือเกิน ดังนั้นแล้วครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยืนหยัดในเรื่องราวของศาสนาอย่างมั่นคง โดยที่ไม่คล้อยตามกับการยั่วยุต่างๆและมันทำให้หัวใจของเราและท่านทั้งหลายนั้น ได้เข้มแข็งด้วยกับการอีหม่านศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และปลูกฝังลูกหลานของเราให้อยู่ในแนวทางของอัลอิสลาม ให้พวกเขาเหล่านั้นได้สัมผัสกับบรรยากาศของอัลอิสลามให้มากๆพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแต่การที่เรานั่นเอง จะได้มาซึ่งการอีหม่านศรัทธาที่มั่นคง หรือว่าการที่เรานั้นจะปลูกฝังลูกหลานของเราให้ยึดมั่นในหลักการของศาสนาได้นั้น ถ้าหากว่าเรานั้นปราศจากการศึกษาหาวิชาความรู้ หรือว่าเรานั้นเพิกเฉยละเลยในเรื่องราวของการที่จะให้ลูกหลานของเรานั้นศึกษาหาวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนา แน่นอนครับว่าอีหม่านศรัทธาของเรานั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วอิสลามจึงทำให้ความสำคัญกับการศึกษาหาวิชาความรู้นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังเช่นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าตอลบุลอิลมิฟะรีฎะตุนอะลากุลลิมุสลิม การแสวงหาวิชาความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายการที่เรานั้นได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา นั่นถือเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อผู้ที่พระองค์นั้นได้ทรงรักและทรงประสงค์ที่จะให้เขานั้นได้รับความดีจากพระองค์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่ามัยยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน เมื่ออัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้บ่าวคนหนึ่งได้รับความดีงาม พระองค์จะให้เขานั้นมีความเข้าใจในศาสนา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ส่งเสริม และให้ความสำคัญอย่างมากต่อการศึกษาหาวิชาความรู้เป็นสิ่งแรก เพราะว่าการศึกษาหาวิชาความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาครับพี่น้อง พระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ มากที่สุด ดังเช่นที่อัลกุรอานอายะแรกนะครับ ที่อัลกุรอานนั้นได้ถูกประทานลงมา จึงเป็นคำสั่งแรก หรือว่าเป็นหน้าที่แรกของมนุษย์ นั่นก็คือการที่จะให้ศึกษาหาความรู้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก จงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงให้เรานั้นได้เรียนรู้ก่อนที่จะปฏิบัติ ในอายะนี้นะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเริ่มต้นด้วยกับคำว่า อิกเราะ ซึ่งแปลว่าจงอ่าน เพราะการศึกษาหาวิชาความรู้นั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความศรัทธาอย่างแท้จริง และทำให้เกิดการปฏิบัติที่ถูกต้อง และเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น ดังนั้นแล้วครับพี่น้องการศึกษานั้นจึงเป็นสิ่งที่จะต้องมาก่อนการปฏิบัติ และสองสิ่งนี้นั้นจะต้องเคียงคู่กันไปอยู่ตลอด บางคนนะครับรู้แต่ไม่ปฏิบัติ รับรู้มาอย่างมากมาย ฟังมาหลายอาจารย์ ฟังมาอย่างมากมายเลยทีเดียว ทำความเข้าใจกันในหลายๆเรื่องของศาสนา แต่ไม่ได้นำมาปฏิบัติ ไม่ได้นำมาสั่งสอนลูกหลาน ไม่ได้คอยบอกคอยเตือนลูกหลานของเรา หรือว่าไม่ได้นำความรู้มาปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้นเลย เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้อะไรเรา แต่เราดันกลับไม่กระทำ เรานั้นดันกลับดื้อดึง เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามอะไรเรา แต่เราก็ดันกลับฝ่าฝืน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความรู้นั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย กลับกันครับพี่น้อง จะหากว่าเรานั้นก้มหน้าก้มตาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แต่การปฏิบัติของเรานั้นปฏิบัติไปโดยที่ขาดความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงในเรื่องราวของศาสนา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการที่เรานั้นปฏิบัติไป สิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า มีตามบทบัญญัติของศาสนาหรือไม่ หรือว่าบางทีเราอาจจะคิดว่ามันดี เราก็เลยก้มหน้าก้มตาที่จะ ปฏิบัติกันต่อไป ซึ่งแน่นอนนะครับพี่น้องว่าการปฏิบัติโดยที่ขาดความรู้ความเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามแนวทางของอัลอิสลาม แล้วค่าผลบุญที่เขานั้นจะได้รับมันจะครบถ้วนสมบูรณ์หรือครับพี่น้อง หรือว่ามีอีกบางประเภทนะครับบางคนบอกว่าฉันนั้นไม่รู้ฉันก็ไม่ผิด ฉันนั้นไม่ผิดนะครับเพราะว่าฉันนั้นไม่ได้มีความรู้อะไร แต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่าเขาเหล่านั้นอาจจะมีความผิดในฐานะที่เขานั้นไม่ได้ศึกษาหาวิชาความรู้ไงล่ะครับพี่น้อง ซึ่งก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากลำบากอะไรเลยนะครับในยุคนี้สมัยนี้ในการศึกษาศาสนาศึกษาหาวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนานั้นเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆแล้วก็มีอยู่รอบๆตัวเราเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับพี่น้องการศึกษาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุมินผู้ศรัทธาทุกคน และก็ต้องควบคู่ไปกับการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายคำถามก็คือว่า เราทุกคนนั้นกลัวการลงโทษของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ การลงโทษในไฟนรกความทรมานจากการอาซาบต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงเตรียมไว้ให้กับผู้ที่ฝ่าฝืน แน่นอนว่าเรานั้นย่อมกลัวการลงโทษจากพระองค์อยู่แล้ว และเรานั้นก็ไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน แต่ทว่าการกระทำของเรานั้นทำไมมันขัดกันเลยครับพี่น้อง ทำไมเรายังไม่ศึกษาอิสลามอย่างแท้จริง ทำไมเรายังฝ่าฝืนทำไมเรายังไม่ได้ปฏิบัติในเรื่องราวของฟัรดูให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ ทำไมเรายังปล่อยปละละเลยลูกหลานของเราให้เขาเหล่านั้นหลงกับสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆและห่างไกลจากคุณงามความดี พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เรานั้นได้ศึกษาหาวิชาความรู้ และให้ความสำคัญกับการศึกษาให้มากๆอาทิเช่นในเรื่องของการละหมาด เรารู้ไหมครับว่ามุสลิมนั้นจะต้องละหมาด แล้วทำไมเราถึงได้ละทิ้งบทบัญญัติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งใช้เรา เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่น้องก็เพราะว่าเรานั้นรู้ ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ให้เราละหมาด แต่ใจของเราครับพี่น้องใจของเรานั้นมันไม่ได้กลัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบเต็มร้อย ไม่ได้กลัวต่อการลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย เราเลยกล้าที่จะละทิ้งมันกล้าที่จะไม่ใส่ใจในเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเสาหลักของศาสนา นั่นก็คือการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5 เวลา ทุกวันนี้นะครับเราทำมันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาหาวิชาความรู้เราจะพบว่าศาสนาอิสลามนั้น ได้ปลูกฝังในเรื่องราวของการละหมาดนะครับเน้นหนักในเรื่องของการละหมาดให้ปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่า ท่านทั้งหลายจงใช้ลูกๆของพวกท่านให้ละหมาดในขณะที่พวกเขานั้นมีอายุได้7 ขวบ และจงลงโทษพวกเขาเมื่อพวกเขาละทิ้งละหมาดเมื่อพวกเขานั้นมีอายุได้10 ขวบ แล้วทำไมล่ะครับพี่น้องเรายังละทิ้งการละหมาดได้ลง ทำไมเรายังเพิกเฉยทำไมเรายังละเลยหรือว่าปล่อยปละละเลยลูกหลานของเราในเรื่องราวของศาสนาไม่ได้มีการบอกกล่าวตักเตือนกัน แน่นอนว่าทุกคนนั้นกลัวการลงโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ทำไมความเป็นจริงแล้วการกระทำของเรานั้นมันช่างย้อนแย้งเสียเหลือเกิน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ของการศึกษาหาวิชาความรู้นั้น ถ้าหากว่าเราได้มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาแล้ว เราจะสามารถที่จะปกป้องตัวของเราเองและคนในครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากไฟนรก ในการที่เรานั้นจะคอยหมั่นดูแลตัวเราเองและคนในครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากไฟนรก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเน้นย้ำกับเราให้เรานั้นได้ปกป้องตัวเราเองและคนในครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากไฟนรก เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็ต่อมาก็คือคนในครอบครัวของเรา พระองค์อัลลอฮ์ได้บอกว่ากูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ ท่านทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกท่านและครอบครัวของพวกท่านให้พ้นจากไฟนรก และประการแรกเลยนะครับในการที่เรานั้นจะต้องปกป้องตัวของเราเองและคนในครอบครัวของเรานั่นก็คือในเรื่องราวของหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อความอีหม่านศรัทธา ในตอนต้นของคุตบะห์นะครับได้บอกไปแล้วว่าทุกวันนี้เนี่ยสังคมบ้านเรา นั้นเต็มไปด้วยกับเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของการฝ่าฝืนที่เต็มไปด้วยกับเรื่องราวของชิริกหรือว่าการตั้งภาคี หรือว่าหลักอะกีดะห์ต่างๆที่ผิดๆความเชื่อต่างๆที่ผิดๆการบิดเบือนต่างๆอย่างมากมาย ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องเราควรที่จะต้องระมัดระวังและปกป้องตัวของเราเองและลูกหลานของเรา คนในครอบครัวของเราให้อยู่ในหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง ให้พวกเขานั้นออกห่างจากหลักอะกีดะห์ที่มันผิดๆหรือว่าความเชื่อที่มันผิดๆสร้างอีหม่านให้เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเราเองและคนในครอบครัวของเรา ถามว่าเรานั้นเคยบอกเคยสอนลูกหลานของเราบ้างหรือไม่ครับว่าอันนี้ทำไม่ได้ อันนั้นทำไม่ได้เรานั้นไม่สามารถที่จะไปเข้าร่วมกับเขาได้ เพราะว่ามันนั้นไม่ใช่หลักอะกีดะห์ของเรา มันเป็นสิ่งที่ทำตามหลักการความเชื่อของพวกเขาแน่นอนครับพี่น้องว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นจะเกิดขึ้นด้วยกับอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นจะเกิดขึ้นด้วยกับการที่เรานั้นศึกษาหาวิชาความรู้และเราก็นำความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาเหล่านั้น มาบอกมาเตือนมาสอนคนในครอบครัวของเราถึงหลักการที่ถูกต้อง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอีกประการหนึ่งที่สำคัญมากๆในการที่เรานั้นจะต้องปกป้องตัวของเราเองและคนในครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากไฟนรกนั่นก็คือ การที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะต้องดูแล ตัวเอง และดูแลคนในครอบครัวของเราในเรื่องของอิบาดะห์ ชักจูงกันในเรื่องราวของการทำอามัลอิบาดะห์ ตักเตือนบอกกล่าวคนในครอบครัว ที่ว่าไม่ได้ละหมาดใครที่ละทิ้งละหมาดเราจะต้องคอยบอกคอยเตือนกันชักจูงกันให้กลับมาใส่ใจในเรื่องราวของอามัลอิบาดะห์กันให้มากๆพยายามที่จะตรวจสอบตัวเราเองและคนในครอบครัวของเราว่าอามัลอิบาดะห์ต่างๆนั้นสมบูรณ์ดีแล้วหรือไม่ ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องเราควรที่จะต้องปลูกฝังคนในครอบครัวของเรา ให้ใส่ใจกับการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ผ่านไปกับเนื้อกับตัว แต่ก่อนเราอาจจะเคยทำละหมาดแบบไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเริ่มต้นใหม่ครับพี่น้องเริ่มต้นจากการที่เรานั้นศึกษาหาความรู้ใส่ใจในการศึกษาหาวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนา ทำความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาให้มากขึ้น และให้ความสำคัญควบคู่ไปกับการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ที่ผ่านมาแล้วนะครับในสังคมมุสลิม ในหลายๆที่นะครับได้มีการจัดอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนกันหลายที่มากๆเลยทีเดียว รวมถึงบ้านเรานะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็มีการจัดกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับให้ลูกหลานของเราได้มาอยู่ในบรรยากาศของอิสลามมาเรียนรู้การละหมาดการอ่านกุรอาน การท่องจำดุอาต่างๆ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่สิ่งที่จะสื่อนั้นก็คือว่าเวลาที่ปิดค่ายอบรมลงไปแล้ว หรือเวลาที่เด็กๆเหล่านี้นั้นกลับไปบ้าน อยู่ที่บ้านนะครับ แน่นอนว่าตรงนี้แหละครับพี่น้องที่จะเป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างมาก ไม่ใช่ว่าการกลับไปบ้านแล้วเราไม่ได้ทำการปลูกฝังกันต่อเลย ไม่ได้มีการสั่งสอนกันต่อเลย ไม่ได้กำชับกัน ไม่ได้ดูแลกันในเรื่องราวของอามัลอิบาดะห์เลย ไม่ได้กำชับกันในเรื่องของการละหมาด การอ่านกุรอาน หรือแม้กระทั่งตัวของพ่อแม่เองนั้นก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆเลยในเรื่องราวของอามัลอิบาดะห์ และสุดท้ายนะครับ สิ่งที่เด็กๆเหล่านี้ได้รับมานั้น ก็จะสูญเปล่า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เรานั้นไม่รักตัวเองหรือครับพี่น้อง เรานั้นไม่รักครอบครัวของเราหรือครับพี่น้อง เราอยากจะเห็นเขา ในสภาพที่ถูกลงโทษในไฟนรกอย่างนั้นนะครับพี่น้อง ถึงตอนนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะไปบอกหรือว่าไปช่วยหรือว่าไปตักเตือนอะไรกันได้อีกแล้ว แต่ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะบอกกล่าวกันตักเตือนกันช่วยกันปกป้องตัวของเราเองและคนในครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากไฟนรก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายถ้าหากว่าเรานั้นรักตัวของเราเองรักคนในครอบครัวของเรามากๆก็จงดูแลตัวของเราเองและคนในครอบครัวของเราให้ดีๆให้อยู่ในอีหม่านศรัทธายืนหยัดอยู่ในคำสอนของอัลอิสลามและปกป้องพวกเขาเหล่านั้นให้รอดพ้นจากไฟนรก ขอดุอาให้มากๆนะครับพี่น้องขอดุอาให้เราและคนในครอบครัวของเรานั้นได้ รอดพ้นจากไฟนรกขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์นั้นได้ทรงประทานฮิดายะห์แนวทางอันถูกต้องและเที่ยงตรง และขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์อัลลอฮฺนั้นได้ทรงประทานความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาให้กับเราและท่านทั้งหลาย ให้ได้มีโอกาสศึกษาหาวิชาความรู้ตามแนวทางกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นได้ทรงเปิดหัวใจของคนที่กำลังหลงผิดเพิกเฉยละเลยในเรื่องราวของศาสนาให้กลับมาอยู่ในแนวทางของอัลอิสลาม สุดท้ายนี้ก็อยากจะย้ำเตือนกันนะครับในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับตัวเราเองและท่านทั้งหลาย และให้เรานั้นได้คำนึงถึงความสำคัญของการศึกษาหาวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนากันให้มากๆ เพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.